ก๋วยเตี๋ยวเรือชามละ ยี่สิบ บาท ขนาดและปริมาณเท่ากับ สอง ฝ่ามือตวงน้ำล้างหน้า ไม่น่าเชื่อเลยว่าที่ย่านเจ็ดยอดเชียงใหม่จะมีร้านนี้ นี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเข้าท่าอยุธยาเจ็ดยอด เราไปดูขั้นตอนแรกของการทำก๋วยเตี๋ยวเรือกันเขาจะใส่พริกป่น และก็น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรือสีเข้มข้นสูตรเด็ดของทางร้านที่เคี่ยวในอุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส และวิธีการลวกเส้นของเขาจะมีตะแกรงซ้อนหลายๆชั้น ไม่ได้ดูเท่แต่อย่างใดแต่มันประหยัดเวลาล้อเล่นนะจ๊ะสาเหตุเป็นเพราะว่าลูกค้าเขาเยอะมากทุกคน ซึ่งอีตัวก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยจะมีสองสูตรคือสูตรน้ำกับสูตรแห้ง สูตรแห้งก็จะใส่ถั่วดินกินและติดฟัน และราดซอสสูตรลับของทางร้านบอกเลยว่ารสชาติโคตรนัว ส่วนก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำน้ำน้ำซุปก็เข้มข้นแบบเผ็ดแซ่บ จุดเด่นของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเข้าท่าเนี่ยคือน้ำซุปกับพริกป่น รสชาติมันจะมีความเผ็ดหอมกลิ่นตีขึ้นหูดังจนหายกัดดังเลย อีกทั้งกากหมูเนี่ยให้เยอะชิ้นใหญ่แบบบักเอก ถ้าใส่กากหมูโต๊ะก๋วยเตี๋ยวร้อนๆมันจะได้ยินเสียงตุ๊บตับตุ๊บตับซดเส้นก๋วยเตี๋ยวและเกี๊ยวกากหมูนี่ลำขนาดเลย นอกจากนี้ยังมีเนื้อหมูไส้ตับลวกจิ้มด้วย ต้องให้คะแนนเลยเพราะว่าเขาลวกตุ๋นมาอย่างดีเคี้ยวง่ายเนื้อนุ่ม อีกทั้งยังมีเมนูกะเพราหมูกรอบไข่ดาว ตอนไปถ่ายเห็นชาวต่างชาติที่นั่งอยู่โต๊ะด้านหลังสั่งด้วย แบบว่าให้กะเพราหมูกรอบชิ้นใหญ่และไข่ดาวนี่ก็แบบสั่งแบบสุกหรือดิบได้ ส่วนอีกจานก็อยาก present ข้าวสามชั้นทอดน้ำปลา รสชาติจะมีความเค็มหวาน กินคู่กับน้ำจิ้มแจ่วแซ่บพร้อมข้าวสวยกับไข่ดาวโอ้โหบรรลุ นอกจากนี้ยังมีลูกชิ้นหมูปิ้งกับเนื้อปิ้ง แบบว่าให้ชิ้นใหญ่มากกับเมนูขนมถ้วยใช้ช้อนควักแบบคำใหญ่ๆ สรุปแบบไวๆก๋วยเตี๋ยวเรือกับข้าวของหวานครบจบที่ร้านนี้ อีกทั้งร้านเนี่ยยังมีที่จอดรถอีกเพียบรถยนต์มอไซค์ก็มาได้ และนี่ก็คืออัปเดตก๋วยเตี๋ยวเรือเข้าท่าอยุธยาเจ็ดยอดปี สองพันยี่สิบห้า ครับ